มีอะไรหรืออัลฟา รับทราบ จะรีบไปฐานบัญชาการทันที สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk นะกับการรีวิวของเล่นจากไลน์ Power Ranger นะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นใหม่ของเล่นเก่าของเล่นมือ 2 อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Power Ranger เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันได้นั่นเองนะฮะในวันนี้นะฮะผมก็มีของเล่น เก่านะฮะชิ้นหนึ่งเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันตามปกคลิปเลยนะครับผมนั่นก็คือสิ่งนี้ฮะนี่ Communicator นะฮะหรือ Communication จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่อยู่ใน Mighty Morphin Power Ranger ทั้ง ฉบับทีวีซีรีส์แล้วก็ฉบับ The Movie นั่นเองนะฮะมาจากฉบับดั้งเดิมนะครับผมไม่ใช่ปี 2017 นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ แน่นอนว่าใส่ไม่ได้นะฮะ เล็กเกินไปนะครับผมแต่ว่า เห็นเพื่อนผมแท็กมาผมก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้จัดเลยนะฮะเพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อตัวฉบับของบันไดนะฮะเพราะว่ามันเป็นหมื่นนะครับแพงเกินไปก็หาแบบนี้ได้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะฮะซึ่งลูกเล่นเนี่ย มาไม่ให้ได้ดู ลืมให้ดูซองนะฮะแกะไปเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นของเล่นของแมคโดนัลล์นะฮะจากPower Ranger Mighty Morphin Power Ranger The Movie นะครับผมของฉบับหนังโรง Happy Meal นะฮะเขาใช้ชื่อเรียกว่า Power Com นะฮะซึ่งอย่างที่บอกไม่แน่ใจว่า Communication หรือ Communicator นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในเซตนี้ อันนี้เบอร์1นะฮะเบอร์อื่นไม่รู้มีอะไรบ้างซึ่งไม่ ได้สนใจนะฮะ ชอบแค่อันนี้อันเดียวนะครับผม ลูกเล่นก็จะมีอยู่แค่นิดเดียวนะฮะ ก็คือกลางได้ ปั๊บ นี่ข้างในก็จะมี คำว่า Power Ranger Mighty Morphin Power Ranger The Movie เหมือนชื่อซองเลยนะฮะแล้วก็เป็น 3D นะครับผมเป็นรูป Alpha Five แล้วก็สลับกับรูปสายฟ้านะครับผมมีอยู่2อ่างแค่นี้เองนะฮะซึ่ง โคตรเจ๋งนะครับ สำหรับถามผมนะสำหรับของเล่นที่เป็นเด็กๆยุคนั้นนะได้เล่นแบบนี้เนี่ยก็ มีความสุขแล้วอะเราไม่ต้องเล่นอะไรเยอะนะฮะเล่นแค่อย่างนี้ก็ดีแล้วแหละซึ่ง ผมใส่ข้อมือไม่ได้ นะฮะมัน เล็กเกินไปอ่ะเขาให้เด็กเล่นเข้าใจอยู่นะครับ ก็มาเป็นมินิรีวิวสั้นๆนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันได้นั่นเองนะครับไว้สัปดาห์หน้าเราจะมาเล่นเกมหรือจะมารีวิวของเล่นหรือว่าจะมาเล่าประวัติตัวละครเนี่ยก็ รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ